Digital Tip นะคะในหัวข้อ Member Easy Sign Up นะคะคือการสมัคร Member หรือสมาชิก Amway ง่ายๆเลยนะ เริ่มแรกนะคะ ไปก่อนเลยนะ เว็บ Amway นะคะ www หรือ www.amway.co.th นะคะพอเราเข้าเว็บไปแล้วนะคะเข้าไปแล้วมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เป็นหน้าเว็บ Amway เนาะเราก็ต้องไปกดตัว คนนะคะตัวคนหรือตุ๊กตุ่นนั่นแหละข้างขวาบนนะคะ เพื่อที่จะ กดลงทะเบียนนั่นเองนะคะน่ากดลงทะเบียนได้แล้วนะคะ เพื่อพอเรากดลงทะเบียนเนี่ยระบบจะเด้งพาเรามาที่หน้า สมัครนะคะ เริ่มแรกเนี่ยจะเด้งขึ้นเป็นหน้าสมัครนักธุรกิจ Amway ก่อนเนาะแต่ของแนทเนี่ยมีสมาชิกเนาะก็จะคือคนใหม่เนี่ยอยากสมัครสมาชิกนะคะนะก็เลยไปกดช่องสมาชิกนั่นเองนะคะแล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาเป็นปุ่มดำๆตรงกลางอย่างเงี้ยให้เรากดคำว่าสมัครสมาชิกนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็กดปุ่มดำตรงกลางนี้เลยนะคะ สมัครสมาชิก Amway นั่นเองนะหลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็จะขึ้นเป็นอีกหน้าหนึ่งนะให้เขาเนี่ยกรอกนะคะ รหัส เลขบัตรประชาชนเขานั่นแหละนะคะ ก็ใส่เลขที่บัตรประชาชนนะคะ พร้อมกับคลิกติ๊กลูกกลมๆเนี่ยแหละว่าคุณยอมรับเงื่อนไขการสมัครนักธุรกิจ Amway หรือสมาชิก Amway นั่นเองนะคะเมื่อเราใส่ไปแล้วเนี่ยนะคะ แล้วเรากด กลมๆนะ มันจะขึ้นเป็นกลมๆสีดำใช่ไหมคะ ก็คือติ๊กถูกนั่นเองนะคะ แล้วปุ่มลงทะเบียนเนี่ยมันก็จะกลายจากสีเทานะ มันกลายเป็นสีดำใช่ไหมคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้กดแล้วไปต่อได้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยระบบเขาก็จะเช็คเนาะว่าเอ้ย คนนี้เนี่ยสมัครสมาชิกได้ไหมหรือสมัครในธุรกิจ Amway ได้ไหมนะคะ ว่าดูว่าเขาแบบเคยมีเลขสมาชิกอยู่แล้วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ ถ้าไม่มีเลขสมาชิก Amway หรือไม่มีเลขนักธุรกิจ Amway เนี่ยนะคะ ระบบก็พาเราไปหน้าอีกหน้าหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งเขาถามน่ะนี่นะคะ เด้งขึ้นมาผ่านแล้วสมัครต่อได้นะคะ คุณต้องการเพิ่มชื่อคู่สมรสหรือไม่นะคะ ถ้าท่านใดนะคะที่มีคู่สมรสนะคะ ก็กดว่าเพิ่มชื่อคู่สมรสนะคะ แต่ในสมาชิกใหม่ของแนทเนี่ยเป็นโสดนะ ก็เลยกดปุ่มดำนี้นะคะ ก็คือต้องการสมัครคนเดียวนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยระบบก็จะถามให้เรากรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ เราก็ใส่เลขเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ และกดปุ่มนี้นะคะ เมื่อเราใส่เลขโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันจะขึ้นคำไอตรงคำว่าส่งรหัส OTP เนี่ยจะขึ้นเป็นสีดำนะ ไม่ใช่สีเทานะ เพื่อที่เราจะได้กดส่งรหัส OTP ได้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ ไปเช็คนะคะ ไปเช็คข้อความมือถือของเราหรือเช็ค SMS เรานั่นเองนะคะ ที่เขาส่งเลข OTP 4 รหัสนะคะ เราก็จำเลขนั้นแหละแล้วมากรอกในช่องสี่เหลี่ยม 4 อันนี้นะคะ ก็พิมพ์ต่อไปเลย อย่างเช่น สมมุติว่าเขาส่ง 1 2 3 4 มาให้เราก็พิมพ์ 1 2 3 4 นะคะ แล้วก็กดปุ่มยืนยันนั่นเองนะคะ แล้วก็จะเริ่มสามารถกรอกข้อมูลได้นะคะ เริ่มแรกนะคะในขั้นตอนที่1นะคะอยากจะบอกทุกคนก่อนว่านะคะใครที่จะสมัครเนี่ยนะคะให้ถ่ายรูปบัตรประชาชนตัวเองไว้ก่อนนะคะถ่ายแล้วมันอยู่ในอัลบั้มมือถือเราใช่ไหมคะเราก็กดนะคะอัปโหลดรูปนี้ไปเลยนะคะแล้วพอเรากดปุ่มอัปโหลดรูปนะคะ ระบบเนี่ยก็จะเข้าไปในแกลเลอรี่อัลบั้มเราเนาะนะคะแล้วก็ให้เรากดเลือกรูปบัตรประชาชนนั่นแหละแล้วก็อัปโหลดนะคะและหลังจากนั้นนะคะเราก็จะสามารถกรอกชื่อนะคะนามสกุลนะคะเบอร์โทรศัพท์เนี่ยระบบเขากรอกไว้ให้อยู่แล้วเนาะเพราะเราเมื่อกี้เราให้เบอร์โทรเพื่อที่จะรับ OTP มาใช่ไหมนะคะเพราะฉะนั้นเบอร์เราเนี่ยขึ้นไว้เลยนะแล้วก็ใส่อีเมลเรานะคะเสร็จแล้วนะคะกดเลื่อนเหมือนเลื่อนสไลด์นิ้วเนาะสไลด์นิ้วลงมาจะเป็นลงมาให้เลือกเพศนะคะว่าเราเพศหญิงเพศชายก็กดตามปุ่มนั้นไปเลยนะคะแล้วก็วันเดือนปีเกิดนะคะก็กดเลือกเลือกเลือกนะคะและเสร็จแล้วก็กดขั้นตอนต่อไปนั่นเองนะคะง่ายๆนี่ไงง่ายมากเลยนะคะมาดูหน้าที่2นะใกล้เสร็จแล้วนะคะเราก็ใส่กรอกที่อยู่นะคะเริ่มต้นนะตั้งแต่เขียนพิมพ์เลขบ้านเลขที่นะคะอาคารมีชื่ออาคารหรืออะไรไหมหรือหมู่บ้านนะคะใส่ซอยเราอยู่ซอยอะไรเลขที่เท่าไหร่นะคะแล้วก็ชื่อถนนนะและก็เลือกจังหวัดนะคะใครอยู่จังหวัดอะไรก็เลือกจังหวัดนั้นนะแล้วก็เลือกเขตหรืออำเภอนะคะจากนั้นเลือกแขวงหรือตำบลนะคะมันจะแบบเหมือนซอยย่อยลงมาเรื่อยๆเนาะนะคะแล้วก็เลือกรหัสไปรษณีย์นะคะหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเรากรอกทุกอย่างครบแล้วเนี่ยเราก็กดปุ่มขั้นตอนต่อไปได้เลยนะคะโอเคนี่หน้านี้สำคัญสุดแล้วทุกคนนะคะ แอมเวย์ถามนะคะในระบบถามว่าคุณมีนักธุรกิจแล้วหรือยังนะแบบเหมือนนักธุรกิจผู้ที่แนะนำสินค้าหรือแนะนำธุรกิจเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนต้องกดปุ่มนี้สำคัญมากนะทุกคนต้องกดนะคะก็คือให้กดปุ่มดำนะคะมีนักธุรกิจผู้แนะนำแล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่มีหรือไม่รู้จักจริงๆอ่ะก็กดยังไม่มีนะแต่เอาจริงๆนะใครที่มาถึงแบบในซูมนี้แล้วนะมีแน่นอนนะคะถ้าไม่ทราบเลขเขานะให้โทรไปถามนะว่าเลขนักธุรกิจแอมเวย์ของคุณคืออะไรนะคะโทรไปถามเพื่อนหรือโทรถามคนที่เราแบบนักธุรกิจแอมเวย์ที่เรารู้จักอะนะคะแล้วก็กดปุ่มดำนี้นะว่ามีนักธุรกิจผู้แนะนำแล้วนะคะหลังจากนั้นเนี่ยระบบก็จะเด้งอันนี้ขึ้นมาให้เราใส่หมายเลขนักธุรกิจผู้แนะนำนะคะพอเราใส่ไปแล้วเนี่ยนะคะมันก็จะขึ้นมาเป็นเลขนั้นแล้วพร้อมชื่อนะให้เราแบบคือเป็นการยืนยันเนาะว่าเราไม่ได้ใส่ชื่อผิดใช่ไหมคะถ้าเกิดขึ้นมาเอ้ยชื่อไม่ตรงกับคนที่เรารู้จักนะก็ให้กดเปลี่ยนที่มันอยู่ข้างๆนั้นได้นะคะแล้วก็กรอกเลขใหม่นะคะแล้วเสร็จแล้วเราก็กดขั้นตอนต่อไปนะคะ มาหน้านี้แล้วนะคะใกล้แล้วนะ เมื่อเราสมัครเป็นสมาชิก Amway เนี่ยนะคะ Amway จะส่งแคตตาล็อกสินค้ามาให้เรานะคะ ให้กดช่องใหญ่ๆนี้แหละนะคะแล้ว Amway ก็บอกด้วยนะว่า คุณได้รับคะแนน M Plus จากการสมัคร 300 คะแนนก็คือได้ 300 คะแนนมาฟรีๆเลยนะคะ เทียบเป็นเงินก็ประมาณ 24 บาทอ่ะที่แบบเวลาเราซื้อสินค้าเราจะแบบตัดเงิน 24 บาทนี่ออกไปเหมือนอารมณ์เหมือนเป็นคูปองให้ด้วยนะ เงินฟรีมาเลยนะคะนะคะ เมื่อเรากดแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นมาให้เราเลือกเนาะว่าเราอยากจะแบบรับแคตตาล็อกโดยช่องทางไหนอย่างก็คือจะมีให้เลือกว่าวิธีจัดส่งนะคะ หรือว่าให้เลือกรับด้วยตัวเองนะคะ แต่สมาชิกแนทเนี่ยเขาเลือกนะคะ ให้ Amway เนี่ยจัดส่งให้เขาเนาะนะคะเขาก็ติ๊กนะคะ กลมๆเนี่ยกลมๆสีดำเนี่ยค่ะว่าจัดส่งที่อยู่ปัจจุบันนะคะ เราก็ใส่เบอร์โทรศัพท์เข้าไปนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็กดขั้นตอนต่อไปนะ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็เขาก็บอกว่าให้ตรวจสอบข้อมูลก่อนชำระเงินนั่นเองนะคะ ค่าสมัครสมาชิกนักธุรกิจแอมเวย์100 บาทนะคะเนี่ยนะก็แบบคือเช็คให้หมดนะคะ ว่าชื่อนามสกุลอีเมลเบอร์โทรศัพท์วันเดือนปีเกิดอะไรเงี้ยนะคะ ตรงไหมกับที่เรากรอกไปนะคะ แล้วก็ ที่อยู่ปัจจุบันนะคะ และเช็คนะ <laughs> ทุกคนสุดท้ายนะคะ โอกาสสุดท้ายนะคือเช็คนักธุรกิจผู้แนะนำนะคะ ว่าเลขเขากับชื่อเขาตรงไหมนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็กดปุ่มชำระเงินได้เลยนะคะ นี่เขาก็บอกว่าขอบคุณสำหรับการสมัครสมาชิก Amway เนาะอันนี้เราก็ต้องชำระเงินและนะคะ ค่าสมัครนะคะ แล้วเราก็แคปหน้าจอหน้านี้แหละนะคะ แคปหน้า QR เนี้ยเราก็ชำระเงินนะคะ ตามสะดวกนะ ไม่ว่าจะช่องทางออนไลน์นะคะ หรือว่าจะไปชำระเงินที่ช็อป Amway ก็ได้นะคะ ก็อย่าลืมแคปหน้าจอ QR นี้นะและ เขาเขียนเป็นสีแดงให้ด้วยนะ เพื่อป้องกันการสมัครถูกยกเลิกนะคะ กรุณาชำระเงินภายใน 3 วันนั่นเองนะคะ